2 3 3 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7ខ្ញុំបាទប្រាស្រ័យពីសញ្ញាណគុណម៉ូតូបាទ
Stand by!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 
Go!
สอสองสองก็สองสอสองสองสองหูสองเสียงเขามาไม่ก็ไปยายละนอผู้ผู้มีปากกระเซินบ่จะคือแหงปองแปงแปงกะลองกะแซงกะแซงแมงสองสอสองสองกะสองสอสองสอดสองหูสองเห็นสองไปสองมาเตนินินะนะมะยะ
เอื้อยครับ คือตาฮักแท้ครับ
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำปอลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วก็เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินนี่ตาเด็กเด่นนาเด่นบาทตาเด็กเด่นนาเด่นบาทบ่หาตั้งหาหาตั้งหากะลำหมูลำก่อนหัน
มึงเต้นจังไดเขาจังได้ตีมึง
จบจบนี่ละแม่นจังอายไข่ไข่นี่ละแม่นจังน้องกะสังบ่ได้ขี่มาเอ้ยนำกันแล้วอีกแม่นบ่ละบุญบ่พอเคียงน้องนี่เอ้ยเออเออเออเอ้ยกะปานนิทานเพิ่นแกล้งผ้าแดงเท้าได้ห่างนางห่างแล้วฮะ
คือนอนอะไรบ่ไอ้ต่อไหมคือนอนอะไรบ่เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอีกเทื่อนึงคือนอนอะไรบ่
เริ่มพระคุณบันเลงอะไรมีใจใส่ทองบันเลงก็มีใจเสียซองเสียเสียจากพี่น้องมาดังกองอยู่หูตั้งเขียนหูบ่ได้เลยเรื่องคนถือเป็นหุ่นปองผมมาคอยสู้ไหวแฟนเหนือใจที่เคยไปทุกบอนแฟนเหนือใจที่เคยไปทุกบอนผมอย่านอนเกียดว่าบ่ลืมได้พ่อวิน
เอาฮะนี่เอาฮะนี่ฮะนี่ฟังเสียงยาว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 นำ ไหลหลังลงคอ กินให้พอได้ละแม่นซุมเฮา